ชาวอินเดียที่นับถือศาสนาซิกข์ในประเทศไทย เรียกกันว่าชาวซิกข์ เดิมเป็นกลุ่มพ่อค้าชาวอินเดียจากแคว้นปัญจาบ ที่เดินทางเข้ามาค้าขายม้าพันธุ์ดี เพื่อใช้ในราชการสยาม เมื่อได้เห็นความเจริญรุ่งเรืองของพระนครที่มีความสงบปลอดภัย และพอมีลู่ทางทำการค้าได้ จึงขอพระบรมราชานุญาตจากรัชกาลที่ 5 ขออาศัยอยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภาร เมื่อมีความมั่นคงจึงชวนญาติพี่น้องจากอินเดียให้อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่รวมกันเป็นชุมชนเช่นทุกวันนี้ ศาสนาซิกข์เป็นศาสนาหนึ่งในประเทศไทย ภายใต้พระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นอัครศาสนูปถัมภก วิถีของชาวซิกข์เป็นวิถีแห่งความเท่าเทียม ไม่มีการแบ่งชนชั้นวรรณะ เพศ หรือศาสนา เน้นการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ มีการแบ่งปันรายได้เพื่อสังคมโดยรวม ไม่เพียงแค่เพื่อศาสนาซิกข์เท่านั้น กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย